ผลการปฏิบัติงานพัฒนาการจัดการศึกษา นายรชฏ อิ่นคำ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเด่นศาลา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านเด่นศาลา มีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผ่านหลักสูตรสถานศึกษา โดยดำเนินงานจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติงาน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาที่ถูกต้องชัดเจน โรงเรียนบ้านเด่นศาลา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น จากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และมีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน ครูร้อยละร้อย จัดทำรายงานการวิเคราะห์ผู้เรียน ครูร้อยละร้อย จัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบันทึกหลังแผนประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครูสามารถพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ครูได้รับการนิเทศจากผู้อำนวยการ และนำผลการนิเทศไปพัฒนา ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้น จากการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ และวิจัยในชั้นเรียน ครูร้อยละร้อย มีรายงานนวัตกรรมการเรียนรู้ และวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง โรงเรียนบ้านเด่นศาลา มีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับรองการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสมส ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเด่นศาลา สามารถบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบ ได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอนอย่างเหมาะสม ได้แก่ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล สอง การคัดกรองนักเรียน สาม การป้องกันและแก้ไขปัญหา สี่ การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน ห้า การส่งต่อ ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนบ้านเด่นศาลา ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ สามจุดสอง การบริหารเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเด่นศาลา พัฒนารูปแบบนวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เด่นศาลาโมเดล ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา พร้อมทั้งเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านเด่นศาลา สามารถประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งต่อภาคเรียน โรงเรียนบ้านเด่นศาลา ได้ประสานความร่วมมือกับชุมชน ในการร่วมมือกันพัฒนาโรงเรียน และเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากองค์กรภายนอก อาทิเช่น การรับมอบทุนจากบริษัทสันติภาพ ฮั่วเพ้ง หนึ่งเก้าห้าแปด บริษัทชี่เฉวียนฟู้ดจำกัด การจัดกิจกรรมวันเด็ก สถานที่การจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน โรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดเชียงราย เวียงป่าเป้าเกม สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันกีฬาประเภทวูดบอล ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการสามารถนำความรู้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพไม่น้อยกว่า สิบ ชั่วโมงต่อปี โดยผ่านการอบรมโครงการส่งเสริมสนับสนุน แนวทางการพัฒนาการดำเนินการทางวินัย การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้าจุดสอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา ผู้อำนวยการได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ตรวจเครื่องมือเก็บข้อมูลทางการวิจัย ของนักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยกระบวนการ เยี่ยมบ้าน คัดกรอง ป้องกัน เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านเด่นศาลา นักเรียนได้รับการเยี่ยมบ้าน นักเรียนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบทุกคน องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเด่นศาลา ได้มีการดำเนินการตามข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง กับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเด่นศาลา เรื่อง การส่งเสริมสนับสนุนดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัยรอบด้านในสถานศึกษา การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน การมอบทุนการศึกษา การติดตามนักเรียน การดำเนินงานเสริมสร้างความปลอดภัยรอบด้าน และการบริหารจัดการภัยพิบัติในสถานศึกษา มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ มาตรการรักษาความปลอดภัย การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน มีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การรังแกกัน ความรุนแรง การติดเกม และส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างภูมิคุ้มกัน พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลง และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทุกรูปแบบ ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การอบรมยาเสพติด การอบรมโครงการปลูกฝังแนวทางการจัดการความขัดแย้ง มีการดูแลอาคาร สิ่งอำนวยความสะดวก และดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ผ่านโครงการปรับปรุงอาคารสถานที่ และการระดมทุนทรัพยากร เพื่อจัดสร้างสนามเด็กเล่นปลอดภัยให้กับน้องอนุบาล การดำเนินงานโรงเรียนแห่งความสุข สะอาด ปลอดภัย น่ายน Happy School การปรับเปลี่ยนห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ มีการดำเนินการเสริมทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตให้แก่นักเรียน ผ่านกิจกรรมชุมนุมเพื่อชีวิตเช่น ชุมนุมสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ชุมนุมห้องสมุด ชุมนุมกีฬา ชุมนุมพืชสมุนไพรเป็นต้น องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายรชฏะ อิ่นคำ เป็นผู้ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมวันสำคัญ พิธีถวายราชสดุดี และพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ และดำเนินกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการ สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา อำเภอเวียงป่าเป้า พร้อมทั้งการปฏิบัติหน้าที่ในกิจกรรมต่างๆ ของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เป็นผู้ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการคัดเลือกแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการเตรียมความพร้อม และประเมินอย่างเข้มครูผู้ช่วย ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นที่สอง ทวิติยาภรณ์ช้างเผือก จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเด่นศาลา ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอง รางวัลระดับเหรียญทอง อันดับที่ยี่สิบเอ็ด การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สาม รางวัลระดับเหรียญทอง อันดับที่แปด การประกวดมารยาทงามอย่างไทย ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือ จังหวัดน่าน และ สี่ ได้รับรางวัลโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการรชฏะ อิ่นคำ พร้อมทั้งได้รับความร่วมมือจากครูและบุคลากรทางการศึกษา และทุกภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้านเด่นศาลา ยังคงจะพัฒนาเพื่อให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพของชุมชน และประเทศชาติต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง บ้านเด่นศาลา การศึกษาคือชีวิต